ชมครับ วันนี้ผมพามาดูสายไฟนะ สายไฟดูครับผมที่ก็เดินมานะดูครับผม มีสายขนาด2คูณ 2.5 ครับผมนะ2คูณ2คูณ 2.5 ครับผม นะ โหลดสูงสุด300ถึง500 โวลต์ตัวนี้ผม ทนความร้อนได้70 องศาครับผมนะเป็นสาย VAF ครับผมนะเป็นสาย VAF ครับผม เป็นสายคู่ครับผมเห็นไหมครับ เป็นสายทองแดงนะ สายทองแดง ตัวนี้ครับผมนะเป็นสาย แบนครับผมนะหรือสายต่อกิ๊บครับผมนะ สาย VAF สายแบนหรือสายต่อกิ๊บนะครับตัวนี้ครับแล้วก็จะมีการ พ่วงมาด้วยสายดินครับผมตัวนี้นะ ดูครับนี่ตัวนี้เป็นสายดิน สายดินขนาดเล็กครับตัวนี้ครับผมนะหรือว่าเป็น สำหรับปลั๊กสามขาแบบนี้อันนี้ปลั๊กสามขาครับผม คือจะต่อเป็นปลั๊กนะปลั๊กจะ2ตัว เป็นปลั๊กสามขาตัวนี้ครับผมนะ ตัวนี้จะเป็นสายสวิตช์ไฟครับผมสายหลอดไฟฮะ ขนาด2คูณ 1.5 นะครับผม นะ PVC นะครับผมนะ300 โวลต์ถึง500 โวลต์ครับผมนะ ทนความร้อนได้70 องศาครับผมตัวนี้ครับผมนะ Made in Thailand ครับตัวนี้ครับผม นี่คือ หลอดไฟหรือสวิตช์ไฟตัวนี้ครับผมนะ ส่วนเส้นนี้ครับผม ก็จะเป็นหลอดไฟเหมือนกันนะตัวนี้ครับผมนะขนาด2คูณ 1.5 ครับก็มีอยู่ใช้สรุปแล้วใช้อยู่2ไซส์นะก็คือว่า2คูณ 1.5 กับ2คูณ 2.5 ครับผมนะ2คูณ 2.5 นี่คือใช้ระบบปลั๊กไฟนะครับผมนะ ปลั๊กไฟ ครับผมนะ ปลั๊กไฟหรือว่าเครื่องไฟฟ้าที่ใช้ ไฟเยอะครับผมนะก็คือปลั๊กไฟ2ตัวนะครับผมส่วน2คูณ 1.5 ครับผมนะ BAK นะครับผมนะ BAK ครับผม VAF นะ2คูณ 2.5 ตัวนี้ใช้สำหรับหลอดไฟหรือปลั๊กไฟครับตัวนี้ครับผมนะ ทีนี้เรามาดูตัวเมนครับผมนะ ตัวเมนไฟตัวนี้ครับผมนะตัวเมนไฟจะมีเห็นไหมครับจะมีการต่อสายดินมาหมดเลยครับตัวนี้ ต่อสายดินนะเป็นสาย3ขาหมดนะต่อสายดินครับผมตัวนี้ ตัวนี้สาย2คูณ 2.5 ครับผม VAF ครับผมตัวนี้ จะมีสายดินมาคู่กันเลยครับเป็นต่อสายดินมาหมดเลย ตัวนี้ก็สายใหญ่นะครับ2คูณ 2.5 เหมือนกันนะตัวนี้ครับผมนะ2เส้นนะเป็นสายหลักครับตัวนี้ครับผม เป็นเส้นเมนนะตัวนี้ครับผมนะเมนคือมาเบรกเกอร์เพื่อจะตัดไฟ ส่วนตัวนี้2คูณ 2.5 หมดเลยตัวนี้ถ้าเป็นมาที่เบรกเกอร์ก่อนที่จะแยกไปเป็นสายเล็ก คือว่าเส้นเมนนี่ใช้2คูณ 2.5 หมดเลยครับผมนะเส้นเมน นะ2คูณ 2.5 VAF ครับผมนะ แล้วก็มีสายกาวมาด้วยครับผมสายกาว นะก็คือว่าใช้สายไซส์เดียวมาแล้ว2คูณ2.5มาตรงเบรกเกอร์นะเบรกเกอร์คุมไฟครับผมนะหมายถึงว่าจะมีคุมไฟปลั๊กไฟในบ้าน คุมไฟหลอดไฟในบ้านครับแล้วก็คุมไฟแอร์ครับผมนะในบ้านครับตัวนี้ครับผมนะ ครับผม นะทีนี้เราไปดูนะผมนะว่าเขา มีกี่จุดครับตัวนี้ครับผม พอเดินที่จาก เบรกเกอร์ตัวใหญ่มานะครับ เนี่ยจะมีตามจุดนะตามจุดที่เราจะใช้ไฟตัวนี้ก็จะมีปลั๊กหนึ่งตัวเห็นไหมครับ เป็นปลั๊กตัวนี้ใช้สายเป็นปลั๊กไฟก็ใช้2คูณ2.5ครับผมนะ สาย VAF ครับผมนะ PVC 70 องศานะครับผม300ถึง500 โวลต์ตัวนี้ครับผมแล้วตัวนี้ก็จะมีสายกาวมาครับหนึ่งเส้นนะตัวนี้ครับผมนะสายกาว นะตัวนี้ครับผม เป็น VK แล้วก็2คูณ1.5 ตัวนี้ใช้หลอดไฟสวิตช์ไฟตัวนี้ครับผมนะ ทีนี้เรามาดูในห้องนอนครับผมในห้องนอน ก็จะมีสายไฟเป็นปลั๊กไฟหนึ่งเส้นครับผมนะ2คูณ2.5ครับผม2คูณ2.5นะผมนะ VAF ตัวนี้ครับผมนะแล้วก็มีสายกาวมาหนึ่งเส้นครับตัวนี้ครับผมนะตัวนี้จะสำหรับปลั๊กไฟนะครับผมแล้วก็มีสายสวิตช์ไฟสายหลอดไฟตัวนี้ครับผมนะ2คูณ1.5ครับผม VAF นะแล้วจะมีปลั๊กไฟหนึ่งตัวตรงนี้นะครับเรามาดูสายแอร์ตัวแอร์นะครับผมนะตัวแอร์ก็จะใช้สาย2คูณ2คูณ2.5ครับผมนะ VAF ครับผมนะ PVC นะครับผมนะ70 องศาครับผมก็คือว่ามี2ไซส์ก็บ้านหลังนี้ครับผมนะ ถ้าเป็นปลั๊กไฟก็จะใช้2คูณ2.5สวิตช์ไฟ ครับผมนะหลอดไฟใช้2คูณ1.5นะครับผมนะ ครับผม ตอนติดตั้งฝ้าเพดานก็จะมีการโยงสายไฟนะครับผมนะ โยงสายไฟเตรียมก่อนที่จะมีการโป๊ะสีครับผมนะ โป๊ะสีเชื่อมรอยต่อของฝ้าแล้วตัวนี้ครับผมจะมีการเดินสายไฟ นะครับผมนะสายไฟตัวนี้เป็นสายไฟต่อคลิป นะหรือสายแบนครับผมนะตัวนี้เป็นสายลอยครับผมเนี่ยตัวนี้ครับผมจะไม่มีการวางท่อนะครับผมนะ ถ้าเป็นฝ้าเพดานก็จะวางบนฝ้าเพดานเลยนะตัวนี้ครับผมนะครับจะไม่มีการวางท่อนะครับ เพราะเป็นสาย VAF ตัวนี้จะไม่มีการใส่ท่อนะครับตัวนี้ครับผม นะส่วนด้านหลังนะครับดูครับผมนะ ถ้าเป็นสวิตช์ไฟหรือถ้าเป็นปลั๊กไฟจะมีสาย ก็เรียกเสียบสามขาครับขนาดไซส์ก็คือ2คูณ2.5ครับผมตัวนี้ มีสายดินมาหนึ่งเส้นด้วยครับตัวนี้เห็นไหมครับสายดินตัวนี้จะเชื่อมกับตัวเมนไฟในบ้านนะตัวนี้ครับผมนะ ครับผมซึ่งว่าการไฟฟ้าบังคับผมให้ต่อสายดินด้วยนะครับตัวนี้ครับผม แล้วก็ถ้าเป็นหลอดไฟตัวนี้น่าจะเป็นหลอดไฟครับตัวนี้หลอดไฟ2คูณ2 2คูณ1.5ครับผมนะ70 องศานะครับตัวนี้ครับผมนะ300โวลต์500โวลต์ Made in Thailand นะตัวนี้ครับผมนะ ครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ครับผมนะตัวนี้ก็จะเดินสวิตช์ไฟในห้องน้ำครับผมก็ใช้2คูณ1.5นะครับตัวนี้ครับผมนะ ครับ นะ ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ